มีเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ในแวดวงการศึกษานะครับแล้วก็สถานศึกษาอื่นๆรวมถึงหน่วยงานอื่นๆดูไว้ด้วยก็ดีนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ เว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ The Times of Israel นะครับรายงานว่าศูนย์ซีมอนวีเซนทาลซึ่งเป็นองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนของชาวยิวสำนักงานใหญ่อยู่ที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกานะครับเขาได้ออกมาตำหนิจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผ่านทางเว็บไซต์นะครับก็เรื่องของเรื่องก็คือว่าในที่หน้าอาคารของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ เขาได้ทำเป็นฉากเพื่อใช้ประกอบกับการถ่ายรูปวันรับปริญญานี่แหละฮะ
นั่นไงที่วงนั้นคือ
เออแล้วก็ แล้ว
โอ้
แล้วฉากนี้มันก็เต็มไปด้วยซุปเปอร์ฮีโร่นะฮะจะเป็นซุปเปอร์แมน
อ๋อใช่
สไปเดอร์แมน
แบทแมน
แบทแมน
มนุษย์ตัวเขียวฮัก
ฮัลค์ อ่าแล้วก็กัปตันอเมริการวมถึงมีฮิตเลอร์รวมอยู่ด้วย
เออ
ก็เหมือนกับฮิตเลอร์รวมอยู่ในซุปเปอร์ฮีโร่เหล่านี้ด้วย
เลอร์ ฮิตเลอร์
แล้วก็มีคนไปถ่ายภาพกันเต็มเลย นักศึกษาบางคนก็ไปถ่ายภาพกับหน้าป้ายนี้แล้วก็ทำท่าเหมือนกับฮิตเลอร์นี่นะฮะ คือเหมือนกับรุ่นน้องทำให้รุ่นพี่อ่ะในวันรับปริญญา
เออ
นะฮะเป็นป้ายแสดงความดีใจอย่างมหาวิทยาลัยอื่นหรือสถานที่อื่นอาจจะใช้แบบเป็นซุ้มนู่นนี่นั่นนะฮะร้องเพลงเชียร์มีป้ายแสดงความยินดี
อืม เออ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซุ้มดอกไม้อ่ะ
ซุ้มดอกไม้
ใช่ไหมฮะซุ้มดอกไม้แต่นี่เป็น
นี่
congratulation เป็นซุปเปอร์ฮีโร่
เออก็เหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่มามาแสดงความยินดีด้วยแต่มันได้มีภาพของฮิตเลอร์เข้าไปด้วย
อ๋อ กำลังชูมือให้ฮิตเลอร์
ใช่โอ้โห
แสดงความยินดีด้วย
ที่นี่เขาไม่พอใจมากนะฮะ ผู้นำศาสนายิวอับราฮัมคูเปอร์ซึ่งเป็นรองหัวหน้าขององค์กรนี้นะฮะ เขาบอกว่าไม่พอใจแล้วก็รังเกียจกับการแสดงภาพนี้ในสถานศึกษาชั้นนำของประเทศไทยทั้งๆที่รูปนี้อยู่ไม่ไกลจากคณะอักษรศาสตร์ที่มีภาควิชาประวัติศาสตร์นะครับทางศูนย์ซีมอนวีเซนทาลโกรธอย่างยิ่งต่อผู้วาดภาพรวมถึงบัณฑิตที่แสดงท่าเคารพ ต่ออดีตผู้นำเผด็จการนะครับ แล้วก็ไม่พอใจกับท่าทีของมหาวิทยาลัยก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าฮิตเลอร์เนี่ยจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ยังไงเราจะให้ผู้นำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่สังหารหมู่ชาวยิวและยิปซีนะฮะและมองว่าคนผิวสีเป็นผู้ด้อยกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนไทยในยุคนี้หรือ บางทีมหาวิทยาลัยควรจัดให้คณะและนิสิตของตัวเองได้ศึกษาเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรด้วย
อื
เห็นไหมฮะโอ้โหท่าทีเขา
ม
คือเขาไม่พอใจมากนะฮะ
จริงจังอืม
แล้วถ้าหากว่าจะพูดถึงแวดวงการศึกษาเราแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
นะฮะย้อนหลังกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะมีโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะฮะ เขาก็วันนั้นเป็นวันกีฬาสี ก็มีเด็กนักเรียนเนี่ยแต่งกายด้วยชุดนาซี นะฮะตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่พอใจ
อืม
นะฮะทางผู้อำนวยการก็ต้องออกมาขอโทษนะฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เด็กนักเรียนในจังหวัดเชียงใหม่จัดงานกีฬาสีแล้วมีก็มีการแต่งแฟนซีฮิตเลอร์นาซี ตอนนั้นเขาก็ไม่พอใจถึงขั้นมีการประท้วงกันนะฮะนี่ก็เหมือนกันเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงได้มีภาพแบบนี้ปรากฏออกมานะครับซึ่งเรื่องนี้ทางท่านคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ของจุฬานะครับรองศาสตราจารย์สุภกรติฐพันธ์เนี่ยบอกว่าก็ได้พูดคุยกับนิสิตแล้วนะครับก็คือสโมสรนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์แล้วว่าทางเขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการ แล้วที่ทางทางองค์กรนี้บอกว่าควรจะปลูกฝังประวัติศาสตร์ให้กับนักศึกษาด้วยทางท่านคณบดีก็บอกว่า คุณก็ต้องไม่ลืมนะว่า นิสิตที่ทำป้ายนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพียงแค่นิสิตชั้นปีหนึ่งเท่านั้น
อืม
ซึ่งเขาเพิ่งจะเข้าเรียนมาได้แค่เดือนเศษๆเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะฮะไอ้ป้ายนี้ก็เหมือนกับทำให้รุ่นพี่อะนะครับ
อืมอืม
แต่เขาก็ขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็รื้อป้ายนี้ออกไปแล้วด้วยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ทาง สโมสรนิสิตของคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬานะครับก็ได้มีการขออภัยอย่างเป็นทางการนะครับก็ออกมาขอโทษผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของสโมสรนะครับ บอกว่าในนามของสโมสรนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต้องขออภัยในความเข้าใจผิดเกี่ยวกับป้ายแสดงความยินดีบัณฑิตใหม่ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งภาพวาดที่กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ในการพาดพิงถึงฝ่ายใดๆทั้งสิ้นทั้งนี้อาจเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการของกลุ่มนิสิตที่จัดทำซึ่งทางสโมสรนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์ต้องขออภัยในเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ
เออ
และป้ายนี้ก็ถูกรื้อถอนไปแล้ว นะครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะฮะก็มันมือไปหน่อย
ใช่ เออแต่เขาคงไม่คิดอ่ะ
แต่มันก็ มันก็ไม่เข้าพวกอย่างรุนแรงเลยนะฮะ
ก็ไม่เข้าพวก
ไปนึกถึงฮิตเลอร์ได้มันโอ้โหมัน <laughs> คือฮิตเลอร์นี่มันมัน แล้วคุณธีระคิดดูวาดยอดมนุษย์มาต้องเยอะใช่ไหมฮะ
<laughs>
วาดยอดมนุษย์วาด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 แล้วฮิตเลอร์มันโผล่มาได้ยังไงมันไม่ใกล้เคียงเลยนะ
มันไม่อยู่ในหมวดเดียวกัน
เออถ้าเกิดว่าเป็นพวกหุ่นยนต์อะไรว่าไปอย่างใช่ไหม
อืม
หุ่นยนต์พวกทรานส์ฟอร์เมอร์พวก พวก X-Men คนพัน X หรือว่าวาดอาจจะวาดเลยเถิดไปพวกแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ย
อืม
แต่นี่อยู่ๆไปฮิตเลอร์นี่มัน ไกลมากอะ
ไม่เข้าพวกกับยอดมนุษย์เลย
หรืออาจจะเป็นโดเรมอนใช่ไหมอ่าว่าไปเป็นโดราเอมอน
อ่า
ก็ยังโอเคนะ
ก็ยังโอเค
เออเรื่องนี้ก็ต้องไปถามคนว่าว่าเฮ้ย คิดอะไรอยู่อ่ะ
<laughs> ทำไมถึงเป็นฮิตเลอร์
เออคือผู้นำบางคนใช่ไหมถึงจะเป็นอดีตผู้นำในประวัติศาสตร์เนี่ยแต่ถ้าเกิดปมประวัติชีวิตเขาได้สร้างเรื่องที่ไม่ดีไว้เนี่ยยังไงมันก็ สลัดไม่หาย
อืมอืม
นะสลัดไม่หายไม่ว่าจะจะกี่ปีนะกี่สิบปีนะครับมันก็ไม่หาย
ใช่ ใช่ฮะ
มันจะอยู่ในประวัติศาสตร์นะฮะอย่างฮิตเลอร์เนี่ยก็จะเป็นบทเรียนสำหรับผู้นำ ทุกๆประเทศทุกๆคน
อืม
ทั้งในโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะฮะถ้ายังเป็นผู้นำอยู่ก็ต้องบริหารประเทศด้วยความโปร่งใสซื่อสัตย์แล้วก็มีคุณธรรม
ครับ
นะฮะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ลำบาก
เออใช่
นะลำบากแม้กระทั่ง คือตัวตายไปแล้วเนี่ยฮะชื่อสกุลเนี่ย คือลูกหลานเหลนนะฮะ ก็สืบทอดต่อมาเนี่ยเดินไปไหนมาไหนเนี่ยคนเขาก็จะ คนเขาก็จะแบบดูหมิ่นได้ใช่ไหมว่าโอ้โหอ๋อไอ้นี่เป็นพวกลูกหลานพวกเผด็จการพวกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
อืม อืม
พวกโกงชาติพวกโกงภาษี
ใช่
โกงหุ้น
<laughs> มันติดตัวไปตลอดยันลูกหลาน
ไม่ใช่ติดตัวไปตลอดใช่นะมันไม่หาย
โอ้
มันไม่หายนี่แหละฮะโอ้โหฮิตเลอร์นี่ฆ่าคนยิวนี่เป็นหลายล้านคนน่ะสร้างเป็นหนังก็ไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่อง
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์น่ะ ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วประวัติศาสตร์มันไม่หายหรอกฮะ
อืม
นี่นะฮะ